แม่น้ำล้อมรอบราชอาณาจักรกรุงอโยธยา เหมาะแก่การค้าขายครับ กษัตริย์ทุกพระองค์จึงทำการค้าขาย กับอารยประเทศ ร่องเรือเข้ามาตามคุ้งแม่น้ำเจ้าพระยา ค้าขายเกิดความมั่งคั่งความเจริญรุ่งเรืองที่กรุงอโยธยา
ให้ขึ้นใจ แล้วนำเรื่องราวของพวกเขา ไปเล่าให้ลูกหลานของเรา ให้รู้จักกับคำว่า เสียสละ และสามัคคี ดังเช่นหมู่บ้านนี้ และอยากให้เราทุกคน ช่วยกันดูแลสืบสาน ผืนแผ่นดินนี้ ต่อจากชาวบ้านมรจันด้วย
ยกอก